สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับรายการที่จะติดตามห้องม.6/3นะคะ วันนี้เราก็ได้ไปทัศนศึกษากันมานะคะ ก็คือที่พิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนนะคะ แล้วก็เมืองโบราณค่ะสำหรับต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์คุณครูประจำชั้นของเราค่ะ ซึ่งได้ไปพบกันมานะคะ นี่ค่ะเดินมาเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ค่ะคุณครูคะขอสัมภาษณ์เลยค่ะว่าวันนี้ไปทัศนศึกษามาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดี สกปรกดี เหม็นดีห้องน้ำน้ำก็ไม่มี ปวดฉี่ก็ฉี่ไม่ได้
คุณช่วยพูดด้านดีๆของการไปทัศนศึกษาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ของกินแพงแต่อร่อย
อ๋อค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น น้ำมะพร้าวไปกินมะพร้าวมา2 ลูก น้ำมะพร้าวมันจะทำให้เซลล์เราแบ่งได้ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีแผลหรือว่าส่วนที่สึกหรอ มันจะให้น้ำมะพร้าวตรงนี้จะช่วยทำให้เซลล์เราประสานได้ดีขึ้น
ค่ะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆในห้องกันนะคะไปค่ะ จากการดูเห็นไหมคะเพื่อนๆจะเหนื่อยอ่อนมากกับการเดินทางนะคะจากการสังเกตได้ว่าเพื่อนๆจะมีการพักผ่อนนะคะที่ดีมากค่ะไปค่ะก็จะมาเจอกับเพื่อนๆคนแรกนะคะที่นั่งอยู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนคะ สวัสดีค่ะเพื่อนคะ ค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เพื่อนๆไม่ยอมให้สัมภาษณ์นะคะ ตอนนี้เซ็งมากนะคะเพื่อนๆไม่ยอมให้สัมภาษณ์ค่ะ จากการดูก็มาพบกับเพื่อนๆที่พักผ่อนกันอีกแล้วนะคะเห็นไหมคะ นี่ก็เป็นการทำงานอื่นกันบ้างนะคะถ้าขอสัมภาษณ์คุณออมนะคะ ไปพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเป็นยังไงบ้างคะ
อิ่มค่ะ
สั้นๆเลยเหรอคะ
แค่นี้ค่ะ
ค่ะแล้วเมืองโบราณล่ะคะเป็นไงบ้าง
ร้อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะก็มาที่คุณเจิ้นกันนะคะเจิ้นคะเป็นยังไงบ้างคะกับพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ
ก็สวยดีอะค่ะ
อ๋อค่ะเมืองโบราณเป็นไงบ้างคะ
ร้อนค่ะร้อน
ร้อนเหรอคะ แล้วได้ซื้อของอะไรมาบ้างคะ
อ๋อซื้อค่ะ
ไหนลองมาโชว์สิคะ
เนี่ยค่ะ จะเหมาะกับปุ้ยมากเลยนะคะ
จริงเหรอคะซึ่งดิฉันว่าสีมันจัดไปนิดนึงนะคะ
ชิมแล้วเหรอคะ
โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ ค่ะเรามาต่อไปค่ะ มาที่ออนะคะนะคะไปมาเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ที่ไหนคะ
ทั้งสองที่ค่ะ
อ๋อพิพิธภัณฑ์ช้างนะคะ ร้อนค่ะแล้วเมืองโบราณเย็นค่ะ เอ้ยไม่ใช่
ในกลางคืนแล้วก็เมลธรรมดา
มันไม่ได้ ไม่ใช่
เอา password ก่อนเลยไหมเลิฟอันนี้
กลับกัน ช้างนะคะ เย็นค่ะ แล้วก็เมืองโบราณร้อนนะคะ
อ๋อค่ะค่ะต่อไปจะไปไหนกันดีคะ ไปเรื่อยๆนี่ค่ะ
ไปยุโรปไหมเย็น
คุณคะ คุณคะ คุณคะซึ่งเขาก็ไม่สนใจเรานะคะเราจะปล่อยเขาไป คุณคะ คุณปิ๊กคะ คุณปิ๊กไม่ว่านะคะเล่นเกมอยู่ค่ะต่อไปค่ะ
จริงนะคะ
คุณอ่านและคุณจินนะคะ
จริงนะคะ
คุณคะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่อยากสัมภาษณ์ค่ะ ค่ะผ่านไปค่ะ จะมาที่ เขามีสมาคมของเขานะคะก็คือเป็นสมาคมชาวต่างชาตินะคะซึ่งจะรักวัฒนธรรมของเอเชียมากๆนะคะสองคนนี้ค่ะ ดูหน้าไว้นะคะนี่ค่ะนิยมญี่ปุ่นนะคะแล้วนี่นิยมเกาหลีค่ะ ค่ะ
รออยู่รออยู่
ต่อไปนะคะก็เป็นประธานนักเรียนของเรานะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าที่ประธานที่ดีมากนะคะ
ประธานรุ่นค่ะประธานรุ่น
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ เล่นลูกเด้งด้วยค่ะเล่นลูกเด้งมีการซื้อของมาฝากด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เชิญค่ะลองเล่นให้เพื่อนๆดูสิคะ จากการที่ไปมาเป็นไงคะเอ้ยเรามีไม้นี่หว่าสีเขียว
ใช้เมื่อสาย
อุปกรณ์เพิ่งมาแล้วจากการที่เราไปเป็นยังไงบ้างคะ
สนุก
สนุกมาก มาก มาก ได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือไปหรือเปล่าคะ
ไม่เดี๋ยวเราไม่ได้เราทานไอศครีมไมโลของไอศครีมเนสเล่ของไอศครีมไมโลของเนสเล่
เหรอคะแล้วได้รับประทานน้ำอะไรบ้างคะ
ได้เราทานน้ำโอเลี้ยงค่ะ
เหรอคะโอเลี้ยงเป็นไงบ้างคะ
เข้มข้น
โอเลี้ยงสีอะไรคะ
ผ้าตาสว่างด้วย
โอเลี้ยงสีอะไรคะ
โอเลี้ยงสีชมพู
ค่ะก็ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเมืองโบราณนะคะโอเลี้ยงมีสีชมพูค่ะ ไปค่ะ มาแล้วนะคะถึง
เนี่ย
อ๋อเราลืมกันไปนะคะ นี่นะคะก็คือถ้าใครสัมภาษณ์ต่อไปนี้ก็จะเป็นได้เป็นแฟนกลับนะคะ ซึ่งเขา ได้ลุกขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพิพิธภัณฑ์
ก็ดีค่ะ ก็มีช้างแล้วก็ มีชั้นสวรรค์บาดาลแล้วก็มีชั้นโลกมนุษย์ที่แสนที่ดีมาก
อ๋อ ค่ะแล้วเมืองโบราณล่ะคะ
ก็ดีค่ะเมืองโบราณก็มีช้างเอ้ย <laughs> ก็มีกวางแล้วก็มี กวางแล้วก็มี
มีกวางได้ไงคะวันนี้กวางไม่ได้มา
แล้วก็ มีกวางแล้วก็มีสัญญา
โอ๊ย ไปเถอะค่ะเราเลิกเพ้อฝันกันเถอะนะคะก็มาแล้วค่ะ ซึ่งเป็นตากล้องใหญ่ประจำห้องเรานะคะนี่ค่ะดูหน้าไว้นะคะดูค่ะ ดูหน้าไว้นะคะเป็นตากล้องประจำห้องเรานะคะตอนนี้กำลังรับประทานอะไรอยู่คะ
กินทาโร่ค่ะจะได้ฉลาดฉลาด
อ๋อค่ะเอ้ยเรารู้สึกเราข้ามไปคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาไม่อยากให้สัมภาษณ์เราเช่นเดียวกับผู้ที่รักวัฒนธรรมของ เอเชียนะคะ ค่ะจะให้สัมภาษณ์ไหมคะ ทำไมถึงชอบกินตับคะ ค่ะซึ่งผู้นี้นะคะเป็นผู้ที่ชอบกินตับมากๆค่ะทำไมชอบกินตับคะ
ไอ้แพ้ก็ชอบ
อ๋อส่วนคุณแพรก็ชอบนะคะแต่คุณรู้สึกชอบมากกว่าไม่ใช่เหรอคะ
ก็มันอร่อยอ่ะ
อ๋อค่ะก็มันอร่อยนะคะเขาได้ไปรับประทานมาต่อไปกลุ่มสุดท้ายค่ะตอนนี้ก็เป็นกลุ่มสุดท้ายของเราแล้วนะคะ นี่ค่ะมาขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะถามมาค่ะ เห็นหน้าเราไม่กล้าค่ะก็วันนี้ไปรู้สึกยังไงบ้างคะ สนุกดีนะคะ
สนุกไม่ดีได้ปะ
สนุกค่ะ
สนุกไม่ดีได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
ก็จะสนุกไม่ดีอ่ะ
เรื่องมือค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาเป็นนางฟ้าประจำห้องเรานะคะ นี่เราได้มอบตำแหน่งนี้ให้นะคะ
นางฟ้าหรือซาตาน
โอ้โห
เข้าใจผิดหรือเปล่า
ก็ได้มีนรกนะคะ มาทำให้เขาแปดเปื้อนไปแล้วนะคะ
ถ้าหนูหนกเป็นนางฟ้าแล้วนับไม่ใช่หนูหนกเป็นซาตานแล้วนับจะเป็นใคร
นับคงแบบอยู่ที่ขุม15นะคะ ซึ่งแบบมันไกลมาก เราไม่สามารถพาไปได้
ผมเดียวกับคุณใช่ไหมคะเราเจอกันบ่อย
มันไม่ใช่ค่ะ คุณวันนี้คุณได้เล่นเกมอยู่นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ N70 นะคะ คุณหันมาใกล้ๆเลยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ซึ่งเป็นเกมที่ห้องเรากำลังนิยมอย่างมากค่ะห้องเรานิยมมากต่อไปที่
ไม่อยากจะแฉนั่งเล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้วได้แค่เนี้ย
ต่อไปคุณซีค่ะ คุณซีพี่รหัสจะน่ารักมากนะคะ ซึ่งฉันก็การันตีค่ะ วันนี้ไปเป็นยังไงบ้างคะ
มันดีค่ะ ร้อนร้อน
อ๋อทุกคนจะต้องตอบว่าร้อนนะคะ มาค่ะถึงที่หัวหน้าของเรานะคะ หัวหน้าคะ
หลับไปแล้วค่ะ
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
สัมภาษณ์ว่า
ว่าไปวันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่จ่อยใกล้หน่อยดิ อุ้ยเกลียด เอาเข้าไปเลยเว้ยเอาเข้าไปเลยอย่าเว้ย
ใช่เลยใช่เลยสาดข้าวเลย
วันนี้ประทับใจไอ้ฐานที่มันมีผู้หญิงเปลือย มั่วมันก็ครบแล้วเร็วมากเร็วคือคนอื่นเขาไม่สังเกตการมีคนลามกคนนี้เท่านั้นสังเกตว่ามันมีอยู่
หาดผู้หญิงเปลือยคืออะไรคะ
มันจะมีฐานสีดำๆอ่ะแบบมันเป็นที่ขายของมันจะมีตุ๊กตาช้างอยู่เว้ยแล้วมันจะมีของเล่นเว้ยทุกคนจะมองข้ามมันไปกูมีผู้หญิงทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ทั้งหมดเลยมีด้านหลังด้านหน้า
นี่คือหัวหน้าห้องของเรา
พูดถึงแล้วยังไม่ได้กินทุเรียนกันเลยอ่ะ
ซึ่งทำให้ตากล้องของเราเนี่ยรู้สึกเซ็งมากนะคะที่แบบเป็นถึงประธานนาจารย์แต่แบบไม่เห็นนะคะ ค่ะต่อไปเราจะมาปลุกคนอีกคนหนึ่งที่ทำการพักผ่อนนะคะ คุณคะ
ดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อนสวยไหม
คุณคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะได้ไหมคะ ไม่ได้สิคะซึ่งมันเป็น
รู้สึกดีใจใช่ไหมคะที่นกเหลือกระโปรงนะคะ หลับไปแล้วค่ะ
เขาไม่สนใจเราแล้วนะคะ
อ้าวลอก
ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
อะไรเก๊กประจำ
อะไรคะ
เก๊กแมนของห้องค่ะ
ห้อง น้องแป้งประจำห้อง
เย้ซึ่งตอนนี้เราสัมภาษณ์ควบกันเลยนะคะค่ะ
สัมภาษณ์ควบ
ตอนนี้ไปมารู้สึกยังไงบ้างคะทั้งสองท่าน
ไลท์
อิ่มค่ะ
อิ่ม
อิ่มค่ะ อิ่มไอติมมากเลยค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มกาย
แต่เสียดายค่ะไม่มีคนหล่อค่ะ มีแต่เด็กหน้าเหี้ย
โอ้ย มีแต่โรงเรียนวัดเลยนะ
บาดเจ็บอะค่ะ
วัด อะไรแหนบแหนบแหนบเงียบเงียบสักอย่างเสื้อแดงมีคนหนึ่งชื่อสุระอะไรสักอย่างด่า
แล้วมีคนหนึ่งคุยกับเพื่อนหันมาเวนเต็มหน้าเลย
คือเขาไม่สนใจรายการเราแล้วนะคะ ซึ่งเขาจะคุยกันเองค่ะ แล้วก็ ไม่ได้แล้วนะคะ
วันนี้ที่อะไรคะ
วันนี้วันที่ 20 กันยานะคะต่อไปคนสุดท้ายค่ะ เขาเป็นดาวเด่นประจำห้องเรานะคะเราลืมพลาดไป
พอละ
เห็นไหมคะเพื่อนรอบข้างนะคะสามารถให้ความสนใจได้ สวัสดีค่ะคุณคะ ไม่สัมภาษณ์ สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะ หันทางกล้องเลยค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะแฟนชื่ออะไรคะ
แฟนชื่อเลิฟค่ะ
โอ้ยตอบเต็มปาก ค่ะได้ข่าวว่ามีฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้คืออะไรบ้างคะ ดูดี ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ๋อค่ะมีอะไรบ้างคะขอ นิดนึง
ก็ แล้วคุณเรียกฉันว่าอะไรอะคะ
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราก็ได้จบรายการ ค่ะ ก็ติดตามกับทัศนศึกษาครั้งหน้าใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ